ชาวเน็ตซัดศรรามหลังได้ดูคลิปติ๊กโพสต์ซึ้งถึงพ่อ เป็นที่ทราบกันดีว่าหนุ่มศรรามและอดีตภรรยาอย่างติ๊กกนิษฐรินได้เซ็นใบหย่ากันไปแล้วตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมา ซึ่งข้อตกลงนั้นได้ระบุว่าน้องวีจิจะอยู่ในความดูแลของฝ่ายชายแต่เพียงผู้เดียวในขณะที่ทางด้านติ๊กก็จะได้เจอลูกบ้างประปราย และล่าสุดนั้นก็เกิดดราม่าอีกครั้งเมื่อติ๊กโพสต์คลิปสุดซึ้งก้มกราบคุณพ่อพร้อมเผยว่าอย่าร้องไห้นะพ่อ สักวันพ่อต้องได้อุ้มวีจิได้เจอวีจิแน่นอนค่ะ หนูขอโทษที่ตัดสินใจทำอะไรลงไปโดยพละการ ไม่ปรึกษาครอบครัวตัวเองก่อน นี่คือสิ่งที่ผิดพลาดที่สุดในชีวิต ลูกขอโอกาสเริ่มต้นชีวิตใหม่ ขอขมากรรม ขออโหสิกรรมนะคะ #ยิ้มสู้สู้ #แม่ก็คือแม่ ต้ากับแม่รักวีจิมากนะลูก ท่ามกลางชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์หลากหลาย พร้อมทั้งบอกว่าศรรามเห็นแต่ความรักที่ตัวเองมีให้ลูก แต่ลืมความรักของแม่ที่อุ้มท้องลูกมาหรือเปล่า การจะได้นอนกอดลูกบ้างไม่ควรห้ามเด็กวัยนี้ ต้องการความอบอุ่นหรือน่าเห็นใจมากไม่อยากเชื่อเลยว่าคนมันจะใจดำอำมหิตได้ขนาดนี้ นั่นเองล่ะค่ะ